เรื่องนี้เป็นเรื่องของต้นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถบชานเมือง ต้นอาศัยอยู่หอใกล้กับมหาวิทยาลัย คงเพราะเป็นช่วงวัยรุ่นรักสนุก กลางคืนก็จะจับกลุ่มขับรถออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆเป็นประจำ ต้นเล่าว่า คืนหนึ่งหลังจากเที่ยวกลางคืน ก็เมากันพอสมควร วันนั้นไปกันสี่คน มีผมหน่องตีกับแพรแฟนของตี ผมก็เสนอไอเดียขับรถ ไปสำรวจบ้านร้างกันต่อ เพราะจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่ เป็นบ้านร้างที่ค่อนข้างมีคนพูดถึงเยอะ และพวกผมก็เคยขับรถผ่านกันอยู่บ่อยๆ ทุกคนก็เห็นดีเห็นงามผมก็เลยขับรถไปกัน พอไปถึงบ้านหลังนั้นก็จอดรถลงกันมาไม่ได้ดับเครื่อง ด้วยความที่ตอนนั้นเวลาก็ตีสองครึ่งได้แล้ว กับบรรยากาศที่เย็น และเงียบกริบมืดสนิท มีเพียงแสงจากไฟหน้ารถและไฟฉายสอง กระบอกที่เตรียมมา ทุกคนก็ดูไม่คึกเหมือนตอนอยู่ในรถ แพรเริ่มใจคอไม่ดีเลยพูดขึ้นว่าจะดีหรอวะ กลับกันเถอะ ผมเลยบอกว่าไหนๆก็มาแล้ว ลองเข้าไปในบ้านนิดเดียวก็ยังดี จากนั้นผม กับน้องก็เดินผ่านทางเดินที่เต็มไปด้วยหญ้าคาเข้าไปที่ประตูบ้านด้านในโดยที่ตีกับแพร ก็เดินตามมาห่างๆ ผมบิดลูกบิดประตู แต่เปิดไม่ได้เพราะมันล็อกอยู่ จากนั้นหน่องก็เดินอ้อมไปข้างตัวบ้าน เห็นมีกระจกหน้าต่างแตกอยู่ จึงส่องไฟฉายมองเข้าไปในบ้าน ตอนนั้นที่ผมเห็นคือหน่องวิ่งหน้าตื่น กลับไปที่รถทันที ผมเลยอยากรู้ว่ามันไปเจออะไรเข้า จึงได้เดินไปดูที่หน้าต่างบานนั้น เมื่อส่องไฟมองเข้าไปสิ่งที่ผมเห็นคือ ผู้หญิงในชุดคลุมท้องสีขาวผมยาวรุงรัง ยืนอยู่ตรงสุดห้องขณะที่ผมพยายามตั้งสติ มองอย่างละเอียดว่าไม่ได้ตาฝาด หน้าผู้หญิงคนนั้นก็พุ่งมาอยู่ตรงหน้าต่างข้างหน้าผมแล้ว ผมร้องลั่นและวิ่งไปที่รถอย่างไม่คิดชีวิตตีกับแพรก็ตกใจวิ่งตามผมมาทันที พอขึ้นรถผมออกตัวทันที แต่รถก็ไปได้ไม่ไกลก็ต้องติดขัดหยุดลง เหมือนติดอะไรที่ช่วงล่างพวกผมรีบลงมาดู ปรากฏว่าที่ล้อรถมีเส้นผมยาวเป็นก้อนพันล้อเต็มไปหมด พวกผมก็ต้องรีบดึงมันออกมาและก็ขึ้นรถไปต่อ เมื่อมาถึงใกล้ๆทางออกจากซอย พวกผมทุกคนเห็นเหมือนกันคือผู้หญิงผมยาวยืนหันข้างอยู่กลางถนนและค่อยๆ หันหน้ามาทางเราตอนนั้นผมตัดสินใจขับตรงผ่านร่างของเธอไปเลย โดยไม่เลี้ยวหลบ วันรุ่งขึ้นตอนเช้า พวกผมไปทำบุญที่วัดทันที และเราก็มาคุยกันถึงสิ่งที่เห็น แพรเล่าว่าตอนที่จอดรถหน้าบ้าน ก่อนลงจากรถแพรเห็นเป็นเงาผู้หญิงอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองแต่พอลงจากรถ มองไปก็ไม่เห็นแล้ว และตอนที่ขับรถผ่านผู้หญิงคนนั้น แพรเห็นชัดเลยว่าเป็นเงาของเธอผ่านเข้ามาในรถและผ่านไป ตอนที่ได้ยินนั้นทุกคนต่างก็ขนลุกกันใหญ่